ครับก็ทำการปรับ ขอบสระนะครับวันแรก งบประมาณ 4,000 บาท ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ ตัดต้นจิกหรือว่าต้นเต็งลงไว้1ต้นนะครับก็จะรอรถไถมาดันให้ แล้วก็จะ ซอย เป็นขือเป็นข้าวเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะตอนนี้ก็กำลังเผาตออยู่ พรุ่งนี้รถไถมาดันอีกวันก็น่าจะเสร็จครับ วันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เผาตอดิบ นะไม่รู้ว่าจะไหม้ได้สัก มากน้อยแค่ไหน พรุ่งนี้รถก็จะมาดันตรงนี้แล้ว ครับก็ยังไงเดี๋ยว พอทำเสร็จแล้วจะ ทำคลิปมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ